สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Surat Keating นะคะ วันนี้เราได้มีโอกาสไปรัฐ Maryland กัน และในระหว่างทางขากลับนะคะ เราก็ได้มีโอกาสแวะเที่ยวชมจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคะ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ค่ะ นั่นก็คือ C and O Canal นะคะ หรือชื่อเต็มของเขาก็คือ Chesapeake and Ohio Canal วันนี้อากาศหนาวมากๆเลยค่ะทุกคนอากาศอยู่ราวๆศูนย์องศานะคะ เช้านี่ก็ไม่ได้เอาถุงมือมาค่ะ ถ้าจะลงจากรถนี่อากาศมันหนาวอย่างนี้นะคะ ต้องสวมถุงมือด้วย เขาก็เลยคว้าถุงมือเครื่องมือช่างนะคะ มาใส่มันก็เลยดูเปื้อนๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่ใส่ถุงมือเนี่ยโอ้ยลำบากค่ะ มันมันหนาวจับกระดูกเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นมีอะไรอยู่ข้างกายนะคะ เอามาใส่ได้ก็ใส่ไปก่อน
Look cute.
Where's your gloves?
เราเองก็ไม่ได้เอาถุงมือมาด้วยนะคะ
No, I'm not cold. My
ก็เลยโดนบังคับให้ใส่ถุงมือช่างไปก่อนค่ะ แต่ก็คิดว่าจะอยู่ข้างนอกเนี่ยไม่นานค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมตัวที่จะแวะลง
A quick look, quick tour.
ลงจากรถนะคะ แต่บังเอิญผ่านมาเลยก็เห็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญก็เลยแวะดูซะหน่อยนะคะเพื่อนๆ ในอดีตนะคะ ตรงนี้บ้านล็อกที่หกเนี่ยเคยโดนน้ำท่วมมาก่อน เดี๋ยวเราจะใส่รูปให้ดูด้วยนะคะ จุดที่เราแวะชมเนี่ยนะคะ เป็นคลองที่เขาใช้เดินเรือไปค้าขายในสมัย ก่อน
Oh, really?
Yeah,
อ๋อ
we could stay there like an Airbnb.
อ๋อ ตรงนี้สามารถเอ่อเช่าได้ด้วย เขาเขาให้เช่านะคะ ชาวบอก ผิดถูกประการใดก็ต้องขออภัยด้วย นี่ค่ะ For reservation please visit this website.
ความยาวของคลอง สองร้อยเก้าสิบหก กิโลนะคะ ข้างๆคลองนะคะ จะเป็นเส้นทางไฮกิ้ง แล้วก็เป็นเส้นทางนักปั่นจักรยานด้วยนะคะ สถานที่เริ่มจุดเริ่มต้นเลยนะคะ ของคลองเนี่ยที่กิโลเมตรที่ศูนย์นี่ก็อยู่ที่วอชิงตันดีซีนะคะ แถวจอร์จทาวน์ค่ะ นักปั่นจักรยาน เนี่ยถ้าปั่นจักรยาน
What, darling?
จาก
Should come here.
เส้นในเส้นทางนี้นะคะ ถ้าจะปั่นจริงๆแล้วก็ใช้เวลาประมาณ สามสี่ วันค่ะ
โอ้ยอยากมาพักที่นี่จังเลยค่ะอู้หนาว อากาศเย็นมาก ๆ เลย ในระหว่างทางนะคะ วันนี้เรามา Maryland กัน พอดีเอ่อเห็นคลอง C and O ค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะอู้
It's cold. Too cold.
Oh yeah. What? This is interesting, darling. To be with nature.
Six lock houses to choose from. What's that?
Six Rocks House. So we saw the number seven.
Seven, six, but yeah, it goes. So there's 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 a few.
โอ้อยากมาพักที่นี่จังเลยเพื่อนๆทุก คือมันเป็นเส้นทาง trail แล้วก็ อ่า เป็นอ่า ตรงนี้เขาก็เปิดให้เช่าอยู่นะคะ จะต้องจองก่อน อุ๊ยสงบน่าอยู่มากๆ This is C and O Canal นะ
This is it. This is the canal right here.
C and O Canal.
So you know.
How many C that in you think? <laughs> A little bit snow when we drive here to Maryland.
It's zero C, zero C.
Zero C ค่ะ ศูนย์องศา โอ้ยโอ้ยวันนี้อากาศศูนย์องศาค่ะทุกคน โอ้ย
We're just not dressed for it. I don't have any layers on, no layers at all.
โอ้ยโอ้ยตรงนี้นะคะก็คือ C and O Canal ค่ะ ล็อกที่ หก บ้านหลังที่เห็นอยู่ข้างหน้านั่นก็เขาก็ปล่อยให้เช่าอยู่นะคะ ต้องจองในเว็บไซต์ เรามารัฐ Maryland เราก็เลยขับรถผ่านมาทางนี้นะคะ ใช้เส้นทางที่แบบเลี่ยงเลี่ยงถนนไฮเวย์นะคะ เพื่อที่จะกลับบ้าน
<laughs>
ก็เลยมาเจอกับ <laughs> บ้านหลังนี้เนี่ย นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เส้นทางประวัติศาสตร์สำคัญนะคะคลอง C and O Canal
ในสมัยก่อนนะคะเกือบ สองร้อย ปีที่แล้วเนี่ยมีการขุดคลอง C and O Canal กันขึ้นมานะคะ แล้วก็มีการระดมทุนระดมเงินก่อสร้างมากมายมหาศาลเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าอพอขุดคลองเสร็จนะคะ ได้มีโอกาสใช้คลองแห่งนี้นะคะ เพียงแค่ สอง ปีเท่านั้น เพราะว่าหลังจากนั้นนะคะ เส้นทางรถไฟนะคะเข้ามาแทนที่การค้าขายทางเรือนะคะ ที่จะเรือสินค้าที่จะส่งถ่านหินหรือว่าสินค้าอื่นๆออกไปขายยังที่อื่นนะคะ ก็เลยได้ชะลอตัวลงแล้วก็ค่อยๆหยุดทำการไปค่ะ คลิปนี้เรามีเวลาน้อยมากเลยค่ะทุกคนเอาไว้โอกาสหน้าเราจะพาชมให้มากกว่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอของเราก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อให้ช่องของเราได้พัฒนาต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ